ถ้าน้ำไม่ไหลเข้าเครื่องซักผ้าเช็คทีละจุดนะครับ ตรงนี้มันจะมีสายยางหมุนเข้าไปใช่ปะหมุนสายยางตรงนี้ออกมานะครับ แล้วลองเปิดก๊อกดูน้ำไหลไหม ถ้าน้ำไหลแสดงว่าระบบประปาปกตินะครับ มาดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นไส้กรองนะครับ ขัดล้างดีๆนะครับ บางทีมันมาตันตรงนี้นะครับ ขัดล้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้มาดูวาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำนะครับ ใช้ไฟฟ้าสั่ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เราถอดแจ็คตัวนี้ออก มันจะมีขาสองขานะครับ แล้วให้ หาปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ปอกปลายสายนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็มาแตะตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็มาลองฟังเสียงว่ามาทำงานหรือเปล่านะครับ มันจะดังกอกแกกกอกแกกนะครับ แสดงว่าน่าจะทำงานนะครับ ถ้าลองต่อไฟแล้วมันนิ่งนะครับ ไม่กระดุกกระดิกก็แสดงว่าวาล์วน้ำนี้เสียนะครับ อ่า นี่คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ลองดูว่ามีอะไรตันหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ คือน้ำมันจะเข้าตรงนี้ปุ๊บ จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าสองเส้นนี้ปุ๊บ วาล์วจะเปิดนะครับ น้ำก็จะพุ่งเข้าไปในเครื่อง อ่า หลักการมันจะประมาณนี้นะครับ